<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
กิเลนน้อยมาแล้ว กิเลนน้อย ทะเลให้เรียบ กิเลนนำโชค
เงินทองไหลมา
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
สุดยอดไปเลย
จากชุดกระจาย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนน้อยมาแล้ว ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
จากชิปกระจาย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
อันดับ
เปลือกหอยไข่
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อยากตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
ถ้วยสมบัติทอง
Perfect
กิเลนน้อยมาแล้ว
อยากตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่ อยู่เลย
จริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
จากชิดกระจาย
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ข้าคือหัวหน้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ถ้วยสมบัติทอง
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้องที่จะระเบิดได้
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
จากชิดกระจาย
กิเลนน้อยมาแล้ว รักนี่เลย สมบัติกิเลนน้อย กิเลนนำโชค
สุดยอดไปเลย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ กิเลนน้อยมาแล้ว
<laughs> ถึ ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เงินทองไหลมา
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
เวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหางเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เทพเจ้ามังกร
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สมบัติอยู่ในมือใต้